สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ10 สตางค์ปี 2500 เป็นเหรียญ10 สตางค์ทองแดงหางยาว 650 บาทนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ให้เวลา 3 วินาที นะครับให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดแล้วก็ดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพได้เลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับ ขยายอีก หรือเพื่อนๆจะแคปภาพนะครับ เอาปริ้นภาพสวยๆมาดูเองก็ได้นะ โอ้ยสวยทุกมุม มาแคปภาพครับขยาย อยากดูนานกดหยุดดูเองนะ เป็นไงครับสวยไหมง่ายไหม สุดยอดพอพานมีขีดตรงกลางพอพานสศลาปี 2005 10 หางยาวทองแดงทองเหลืองต้องปี 2500 นะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมแบงก์เก่าเหรียญเก่าของเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับใต้คำว่าสอเสือต่อเต่าสตางค์มีขีดบล็อกแตกเฉียงๆด้วยนะเป็นเหรียญบล็อกแตกด้วยสุดยอดเครื่องปั๊มไปหลายหมื่นครั้งเครื่องจานปั๊มมันจะปรินะครับพอเราปั๊มเหรียญเข้าไปเนี่ยเนื้อเหรียญก็จะแทรกเข้าไปในร่องที่แตกนั่นเองขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆบ๊ายบายไปแล้วนะ